สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม อ่า
ลืมชื่อเกมแล้วเหรอ
SCP Devolved อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก
พักเตอร์นูบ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 
ไป
จำชื่อเกมไม่ได้นูบจัง เล่นยังไงอ่ะ
คือ ต้องหนีออกไปจากที่นี่ โอ้ คนนี้มีปืน
คงนั้นมีปึงอ่ะ แล้วหนีออกไปยังไงอ่ะ
เพราะนั้น ออกไปเลยไม่มีกาดแล้ว
โอ้ตีการจะบอกไปไม่ไล่อ่ะ
เออ ไม่ เอ้ย กาดมาวิ่งวิ่งอ้า
เอ๊ะ
อ้าเข้ากลับไปไม่ได้ กลับไปไม่ได้
ทำไมนายบินได้อ่ะ เราเห็นนายลอยอยู่บนท้องฟ้าเมื่อกี้
เออใช่ สงสัยตรงนี้มันมีอะไรอะเปล่าเลยบินได้
<laughs>
<laughs> มันเข้าไปไม่ได้ มันปิดกระจก แต่มีปืน มีปืนก็ยิงเลย ได้ปืนมาแล้ว
เร่งเร่งทำไมนี่เกมนี้เร่งทำไมนี่งงเลยอ่ะ เราต้องไปทางอะไรอ่ะ
เกมนี้จะต้องหนี แต่ว่าทำไมกระจกมันมาอย่างนี้อยู่ อยู่ อ๋อ ต้องรอสี่นาทีเหรอถึงกระจกอาตาย
นาน
อ๋อ
นานจัง
มัน อ๋อ มันต้องยิงตรงนี้ กลับมาละ เนี่ย มันต้องยิงตรงนี้ให้ครบสองหมื่นถึงจะออกไปได้
ยิง อ๋อ
แต่ไม่มีปืนน่ะ ไปหาของกันดีกว่า
ต่อยได้ไหมอ่ะ ต่อยอ่ะ
ต่อยไม่ได้
นี่ไงได้ปึงแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ปึงพกมาได้ไงเนี่ยงงมากเลยอ่ะ
นั่นแหละ เมื่อกี้ก็ได้ปืนอย่างนั้นแหละ อยู่ๆมา มีกรรไกรไหม จำได้ว่ามันจะมีกรรไกร นี่ตรงนี้หยิบ
มีคีย์การ์ดด้วยอ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้หยิบเกลือได้เนี่ย เกลือ หยิบมาเลย หยิบเกลือ ได้เกลือมาแล้ว
โอ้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 
เอาเกลือหมดแล้วอะ เกลือหมดแล้ว
เตอร์อยู่ไหนอ่ะ
นี่
ขอกาแฟเข่งเข่งหวานน้อยที่หนึ่งครับ
<laughs>
นายโยงเกลือมาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่เกลือ <laughs> ไม่ใช่เกลือ นี่คือถังดับเพลิง
มาช่วยยิงนี่อย่าอู้
ไม่มีปืน
นายไปยืนใกล้กระจกเดี๋ยวปึงมันก็โผล่มา เราไปกบชกที่กระจกอ่ะ แล้วปึงมันก็โผล่มา
อ๋อ กาดตายแล้วปืนหล่นแน่เลย นี่เกลือ เทเกลือละ
แล้วเอาไว้ทางอะไรเกลือ
กวนๆเฉยๆมันไม่มีอะไรเลย เกลือเท
กินกินกินได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน แต่นี่ถังดับเพลิง เอาถังดับเพลิงยิงนี่ เอาถังดับเพลิงยิงยิง เออ จะจะพังแล้วกำแพงจะพังแล้วช่วยกันยิงอ้าวถังดับเพลิงหมด
แล้วแล้วพอโอ้กระจกแตกแล้วไปโอ้โลกโลกกองต้องยิง
ไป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  โอ้โอ้โอ้
ต้องยิงกาดกอง
นี่เอาไป
เดี๋ยวเราช่วยยิงเอง เรามีปืน
เอ๊ะได้ถังระเบิดโอ้หนาว หนาวโอ้
โอ้โอ้หนาว
ตัวแช่ แข็งโอ้
เอ็ก ซี พี หลุดออกมาเหรอ
เอช ซี พี ผลึกน้ำแข็ง
โอ้รีบหนีเข้าไปในห้องมาเร็ว
เออหนาวฉีดฉีดถังดับเพลิง
โอ้มีมีกัดกัดกัดยิงกัดโอ้โอ้
หยิบหยิบถังดับเพลิง
นายไปหาปืนกล่องดิ
ยิง ไม่ได้เอะตาย ปืนไม่
ใครยิงจังเลยอ่ะ
เอ๊ะเจอกันไก่เจอกันไก่นี่ได้กันไก่มาแล้วเป็นอาวุธ เอ้ย
โอ้โอ้
เอ้ยมีถัง
โอ้ ตายแล้วอ่ะแต่มันมันเกิดที่เดิม
มีถัง โอ้ แข็ง นี่ เอ้ยแข็ง ฉีด ฉีดได้ฉีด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 
ฮอกเตอร์อยู่ไหนเราตาลาย
เยอะเพิ่งตาย
ไม่เห็นได้ไปเจอตัวอะไรเลยอ่ะ
ไปเป็นกาดดีกว่าไหม
ทำยังไงอะเป็นกากอะ
กดที่ทีมข้างล่างอะที่เป็นปุ่มข้างล่างเลย
ถ้าเป็นกากก็ต้องเร่งลุกลุกสิ
โอ้ คนละกา โอเคกดไปที่
ช้างช้างมีคีย์การ์ด
กดไปที่มุมข้างล่างเลย
มุมข้างล่าง ทีม
ใช่แล้วก็เลือกเป็นโมลาทัสฟ็อกซ์
อ่า
คลิกเลย
ไม่เห็นมีโบบายทักฟอกเลยอ่ะ
คลิกหา หาหา
คลาสดี ไม่ใช่ เอ็ม ที เอฟ Commander เนี่ยต้องจ่ายตังค์
ไม่ ที่มันเป็นคำเต็มๆเลย อ่าอยู่แถวที่สองแถวที่สอง
อ๋อทำไมเราตาลาย
นี่ แล้วก็จะมีปืนให้ แล้วก็คีย์การ์ดเลเวลสอง
อ๋อ
นี่เปิดประตูเลย
อ๋อ
เปิดประตู
มีเอ็น สิบหก ด้วย
ไม่ ออกไปเลย
แล้วแล้วเราอยากไปดู เอ็ก ซี พี
น่าจะมีอยู่มั้ง
นายพาเราไปดูหน่อย
มันน่าจะอยู่โซนข้างนอกแต่ก่อนเดินจัดการพวก พวกนี้เดินไป
คล้ายๆเกม เอ็ก ซี พี Roleplay เหมือนกันนะเนี่ย ก็คือ
อื ม
ป้องกันไม่ให้คงมา
sector สอง
ปล่อย เอ็ก ซี พี คงที่ปล่อย
ไหน
เอ็ก ซี พี จะหาปืนมาจากไหนเนี่ย
โอ้ โอ้
โอ้ใครยิงยิง
โอ้ คอร์ส insurgency
ยิงยิงยิง
โอเค ข้างหลังข้างหลังใช่ปะ
กำลังเลือกเลือกใช่ไม่มีเลือกกับใครอ่ะ
เอ๊ะ ทำไมกันไกลเพียบเลย อันนี้มันห้องอะไรกันไม่เคยมาเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ย
ไหนนายจะบอกว่าจะพาเราไปดู เอ็ก ซี พี
นี่ไงหนึ่งสามหนึ่ง
เราอยากไปเจอหน้าของ เอ็ก ซี พี มีคงแอกอยู่อ่าอ่าข้างหลังอะไรอะไรอะไรสองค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 งโอ้โดกยิงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสาม ฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ โอ โอเคโอเค อ้า จะตายแล้ว
ช่วยด้วยช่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 วย
เหลือแค่คนเดียวเท่านั้น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวิ
ย ง
อะไรมากระทุงหมกกระทุงหมกกระทุงหมก reload
อ้า อ้าจะตายแล้ว
เราเราจะช่วยนายได้แล้วโอเคไปเลยละ
โอเค ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
มาอีกแล้วนายหลกลองนี้เลือดเลือด
อ๋อไม่ใช่ข้างหลัง ไม่ใช่ นี่
ใช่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 เขาหนีออกไปแล้ว
ไม่ใช่ข้างหลังอะ
นี่ไง
ข้างหลังทีมเดียวกัน
เอาล่ะ
เออ
นั่งไงมีคงมาอีกแล้วทำไม
เดินซึม
มีคงมาเยอะยังเลยอ่ะโอ้เยอะมากเลยอ่ะไม่ไหวแล้วอ่า
เอ อ มัน เดี๋ยวนะ คอ
ขอวิ่งไปดู เอ็ก ซี พี เลยได้หรือเปล่า
เอส ซี มัน มัน
วิ่งไปดูเลยไม่ต้องป้องกันทำไมนายมีชุบเราไม่มีชุบเลย
ไปเดินชนในห้องอ่ะ ในห้องวันนี้
Sector one
เดินตรงไป
Sector โอ้ คง งงหมกแล้วไม่รู้ใครอยู่ฝั่งไหนมึงไปหมก
ดูที่ชุดแต่สีน้ำเงินกับสีส้มคือทีมเดียวกัน แล้วก็สีขาว
ชื่อละ คลาร์กดีเซล โอ้ออกมาข้างนอกทำไมเนี่ย
เออมาที่ห้องคลาสดีทำไมเนี่ยเอ้ยข้างบนข้างบนอ้อ
เขายิงเราได้โอ้โอ้
มันมี minigun เห็นแล้วเปล่า
นายตายอ่ะ
ใช่ตาย
โอ้ my god แล้วนายมาตรงนี้ทำไมเราจะไปหา เอ็ก ซี พี มั่ว อี อี อาร์ ตายเหมือนกัน
อ่ะอ่ะตายหมดเลย แบบนี้
แย่แล้วแย่แล้ว
ยังแล้วยังแล้ว ห้องเซิร์ฟนี้นี่กวนมากเลยดูดิ
ชื่อสีขาวคือศัตรูเหรอ
ไม่ชื่อสีขาวไม่ใช่ศัตรู
นี่ไงชื่อสีส้ม
เอออันนี้ อันนี้ผู้
ชื่อสีเขียว
อันนี้ผู้ก่อตั้งผู้ก่อตั้งอันนี้
อ้าว ทำไมเรางงมากเลย
เอ้ยคนนั้นคนนั้นคนนั้นโอเคตายตายละ เดินมาที่ซิกได้สอง
โอเค เมื่อไหร่จะได้ดู เอ็ก ซี พี เราอยากกิน เอ็ก ซี พี เราอยากจับแก้ม เอ็ก ซี พี อ่ะ โอ้มีคงแอบยิง
นั่นไงตรงนั้น
ตรงไหนเนี่ย
เอส ซี พี หลุด แต่ว่าเป็น เอส ซี พี ระดับปลอดภัยนั่นน่ะ มันอยู่ข้างหน้าเลย แต่เหมือนมีคนกำลังลากนั่นไง
อ๋อ ตัวแมว
ตัวปลอดภัย
ยิงได้เนี่ย ยิงได้ ยิงได้ ยิงมัน
มันปลอดภัย
ยิงมันเลย
โอเค ไปดู เอส ซี พี ในห้องดีกว่าไหม อันนี้มันเดินไปไหน เอ้ยถ้า
มึก
เอ้ย ถ้าถือปืนแล้วกดชิปได้ แต่ถ้าไม่ถือปืนวิ่งไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ มึกจัง นักวิทยาศาสตร์
เพียบเลย
นักวิทยาศาสตร์นี่เป็นสัตว์ประเภทไหน เป็นสัตว์บกสัตว์น้ำหรือสัตว์ทะเล
เออสัตว์ สัตว์ สัตว์อะ
งงอะดิ <laughs>
โอ้ เอส ซี พี อะไรเนี่ย
มืดจังมองไม่เห็นอะไรเลย
เอส ซี พี อะไรเนี่ย
นายเปิดไฟหน่อยสิ
ไม่มีไฟอ่ะ แล้วมัน
เอ็ก ซี พี
เออ
ห้าร้อย
ฮะ
เป็นขวด ขวดอะไรนี่ขวด
มันทำ มัน
ขวด ขวดน้ำยาซักผ้าล่ะ
อันนี้ใช่น้ำยาซักผ้าบล็อกเบิกมั้ย บล็อกเบิก
ตลกยัง เอ็ก ซี พี นี้ไม่เห็นน่ากลัวละ
เออไม่เห็นน่ากลัวเลย เอส ซี พี นี้
เขายิงอยู่อ่ะ ยิงด้วยสิ ยิงทำไมเนี่ย
มันไม่ตายด้วยอ่ะ ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้
มันไม่ใช่ เอ็ก ซี พี มันคือผงซักฟอก
ใช่ เอามาไว้ในศูนย์ เอส ซี พี ทำไมเนี้ย
ใช่ สงสัยเขาอาจจะคิดว่าคงเสื้อผ้าสกปรกเลยเอามาตั้งไว้เผื่อใครจะซักผ้า
ใช่แล้วก็เอาสติกเกอร์มาแปะ
ไปดูตัวอื่นดีกว่า
ตัวนี้ไม่มีอะไรเลย
เราชักจะเหมือนกบหลามขึ้นทุกทีแล้วนะ
เอ๊ะ
<laughs>
อันนี้อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ห้อง
คลิก คลิกได้ ตรงนี้คลิกได้ ไม่มีอะไร
อินพุตทำไมของนายสว่างจังของเราจอมืดตึ๊กเต๋อ
ก็ไม่รู้
เรามองอะไรไม่เห็น
มัน มันต้องทำยังไง อ๋อ อ๋อ เข้าอยู่ข้างใน
เข้าไปทดลองอ่ะ
มันคือ เอส ซี พี อะไรกันนี่ อ๋อ ประตูปิด
อะ เราจะโดนเผาหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ก็ อ๋อตกใจนึกว่าอะไร
อ่ะเพื่อนยิงออกมาจากข้างนอก ตกลงมันเกิดอะไร
ช่วยด้วย
ตกลงมันเกิด เกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะ
เราโดนแข็ง
ตกลงมัน มัน มันต้องทำอะไร แล้วเมื่อไหร่ประตูจะเปิดไม่
มีคีย์การ์ดทำไมไม่มีอ่ะ เฮ้ย เรามีท่าปล่อย เอ็ก ซี พี ด้วยนี่
ออกมาได้เหรอ
นายเราได้ตัวคุกกี้ เอ็ก ซี พี มานี่
อ๋อ แสดงว่าถ้ามีคนเข้าไปมันจะผลิตของอะไรบางอย่างออกมา
เมื่อกี้เราอาจจะเก็บมาตอนที่เราเก็บผงซักฟอกกันเราจำไม่ได้แล้ว
เอ้ย อืม ไม่ใช่ ไหนลองลืมถือคีย์การ์ด
งงสุกๆ
เออออกไม่ได้ คีย์การ์ดไม่ถึง
โอ้
ทำไงดี
คีย์การ์ดต้องใช้ยังไงอะ
มันต้องใช้คีย์การ์ดเลเวลสามแล้วมั้ง อันนี้เลเวลสอง
แล้วใครมาเปิดอ่ะ
คน คนไหนก็ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้แล้ว
โอ้ my god
โอ้ my god
ทำไงดีอ่ะ วิ่งเข้ามาเผาไฟดีกว่า
วิ่งเข้ามา
อ้าช่วยด้วย
เออไม่
กลายเป็นไก่ย่าง
เนี่ย อยากโดนประตูหนีบมายืนอย่างนี้
เราอยากกลายเป็นไก่ย่าง
ย่าง เดี๋ยวเต้นก่อน เต้น เอ๊ะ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 
ไม่รู้จะทางโอ้ประตูปิด
เออประตูปิดไม่จะเกิดอะไรขึ้น
ช่วยด้วยเออ
โอ้ ล้ม โอ้ ล้มอยู่อยู่อ่ะ อ๋อ มาโผล่ห้องนี้ จากห้องนู้นก็กลายเป็นมาโผล่ห้องนี้แทน
มันก็ห้องเดิมนี่กว่า
เนี่ยก็เมื่อกี้เขา
<laughs> ช่างว่าห้องหนึ่งนะ
นี่ก็เข้าไปในตรงนี้แล้วใช่ไหมพอเข้าไปในตรงนี้แล้วสักแป๊บมันก็วาร์ปมาตรงนี้
โอ้ my god
แต่ยังไง เอ๊ะ เอ๊ะ คลิกได้ เฮ้ย ตรงนี้คลิกได้
ยิงคุก
เนี่ย ตรงนี้คลิกได้เนี่ย
ต้องใส่อะไร
ที่มันเป็นป้ายเนี่ย
นี่ไงให้ผสมหนึ่งต่อหนึ่ง
มัน มัน มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนลองเลือกสิ่งนี้
งงชะมัด
แล้วก็คลิกตรงนี้ คลิกปุ่มข้างล่าง
ต้องเอาคงสองคงเข้าไปในห้องแล้วก็ผสมกันนะป่ะคงหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ประตูปิด เออ ตอนนี้ได้อยู่ในห้อง อ๋อ อยู่ในห้อง
อ๋อออกไม่ได้ reset reset ดีกว่า
ออกมา เออ มันต้อง reset นั่นแหละ ถ้าออกอะเข้ามากับคนอื่นแต่ว่าออกกลับไปได้
บายบาย
โอเค โอเค ไป
ตรงนี้มีตัว noob อยู่ด้วยอ่ะ
โอ้ ตัว noob ใครแต่งตัวเป็น noob เนี่ย แล้วไฟนี้มันคืออะไร
เอ็กซ์ ซี พี หรือเปล่า
SCP ไฟมันหลุดออกไหนมันก็ไม่เห็นมีพิษมีภัยอะไร
มันน่าจะเป็นที่ย่างไก่ย่างนะเขากำลังขายไก่ย่างอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หิวจังมีคงยิง
อ่ะมันก็ทีมเดียวกันนี่นะ
ไปหา sector อื่นดูดีกว่า
เอ๊ะใช่คนที่ต้องยิงหรือเปล่าไม่รู้
Viewing area จุดชมวิวอย่าไปเรากำลังอ่านอยู่ว่าเราจะไปห้องไหน
อันนี้เข้าไม่ได้สักห้องหนึ่งแน่นอน มันสำหรับคนที่ซื้อเกมพาส
Intelligent Lobby
ไหนลองไปจุดชมวิวดูดิ
โอเค ต้องมีคีย์การ์ดอีกแล้วอ่ะ นายจะต้องเด้งนางนาง เราว่าต้องเด้งนางนางเหมือนเกม
ไม่ใช่ เล่นเล่นนานไม่ได้คีย์การ์ดต้องซื้อ game pass เท่านั้น game pass คีย์การ์ด
อ่า
game pass คีย์การ์ดหรือว่าซื้อหน่วยอื่น
ทำไมเกมมันนุกจัง
โอ้ เจอคนโดนผลึกน้ำแข็ง
โอ้นี่ไง
ปี ยิงแตกเลย
นั่นคือ เอ็กซ์ ซี พี เหรอ
ใช่ เอ๊ะทำไมมันมีกรรไกรให้หยิบทั่วเลย เนี่ย ตรงนี้ก็มีกรรไกรให้หยิบ
สงสัยจะเอาไปตัดเสื้อ
ยิง โอเค
เป็นร้านขายเสื้อผ้า
ตายหมดแล้วน่าจะใช่มั้ง
เรานึกมุกไม่ออกเลยเนี่ย วันนี้จะหมองตื้อจัง
อันนี้คือ เอ้ย Engineer Lobby
วักดี้
เอ๊ะ
หน้าแดงเจียว
ไหนลองเข้าไปสักห้อง นักวิทยาศาสตร์เข้าไปไม่ได้เบ็ดเบ
Medical Bay Scientific Lobby น่าจะเข้ามาล็อก
ตรงนี้น่าจะสำหรับนักวิทยาศาสตร์เท่านั้น
โอ้ เข้าไม่ได้ทั้งนั้นเลย ไม่รู้อะไรเก่งนี้
อันเนี้ย Engineer Lobby ก็เข้าไม่ได้
เราเห็นนายเล่น เอ็กซ์ ซี พี Roleplay นายเปลี่ยนคลาสแล้วนายก็เข้าห้องที่มันล็อกได้ไง แต่เกมนี้ต้องซื้ออย่างเดียวล่ะ
ใช่แล้ว
งั้นก็ไปควบคุมคนแล้วกัน ไม่ให้เข้ามาก่อกวน
มันทดลองคนได้นะเกมเนี้ย มานี่ มาตรงนี้ ไปดู เอส ซี พี ที่ยังไม่ได้ดูดีกว่า โซนเนี้ยยังไม่ได้เข้าเลย
โอเค
เอ้ย เอส ซี พี สองตัวนี้ปลอดภัยหนึ่งสาม
เอ็กซ์ซี พี เก้าเก้าเก้า
เก้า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 ไหนลองเข้าไปดู
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเหรอ
นี่ไงลูกลูกกระตาเนี่ย
อ๋อ ตัวน่ารักเชียว
ห้องน่ารักนั่นลูก
ถ้าเอามาแต่งตัวได้ก็น่าจะดีนะเนี่ย
เออแต่ว่าจะบอกว่าทุกอย่างในเกมนี้เป็นเลโก้ไง เป็นภาพวาดหมดเลยทุกอย่างในเกมนี้เลยมันเป็นอย่างเงี้ย
เละเป็นเลโก้
เนี่ย เละกันเป็นเลโก้
ข้างในเขาได้เครื่องแต่งกายเป็นเอ็กซ์
เออใช่นั่นไง
ซีพี
<laughs> เดี๋ยวลองมา
เมื่อกี้เราเข้าไปห้องเผา
ไหนลองมาดูตัวนี้
อ๋อห้องนั้นน่าจะเอาไปเผา เอ็กซ์ ซี พี นะ เราว่าเอาเผา เอ็กซ์ ซี พี ที่มันหลุดออกมา
นี่ไงเอสซี พี เก้าเก้าเก้า สปาเกตตี้ ดูสิเหมือนสปาเกตตี้เลยเนี่ยสิ
โอ้
โอ้ทำไมมันได้ไปเป็นสัตว์เลี้ยงหมดเลย อยากได้สัตว์เลี้ยง
เหมือนในเกมมาริโอเลยอ่ะ
นี่ไงได้สัตว์เลี้ยงแล้ว
โอ้ นายมีสัตว์เลี้ยงสองตัวเลย
สัตว์เลี้ยงลอยได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ไหนลองเข้ามาในห้องเผาเลย เอ๊ะ มีถังดับเพลิง
นายเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเผาดูดิ เราอยากกินไก่ย่าง
ไม่นี่เจ้าสัตว์เลี้ยง กดปุ่ม
เข้าไปในห้องเผาไก่ย่างละ
อ๋อ กดปุ่มเพื่อปิดไฟ
เอา
กดปุ่มอีกที
อะไรอยู่ข้าง เออ เราลองเผาเลือกเราลกกันช่วยเรา
อ๋อ ดับไฟ กดปุ่มดับไฟ เอส ซี พี ก็เลือดลดดูดิ
เอ
มันเลือดลด แต่ว่าคนตายเร็วกว่า
บายบาย
เอ๊ะ เออ
สรุปว่าเกมนี้ยังไม่รู้อะไรเลย งงไปหมด
เออตอนนี้คือ SCP มันกำลังจะจะตายแต่ว่าเตอร์ไม่ตายสักทีเลือดเลือดเตอร์มันชอบผิวเห็นเห็นไหมเลือดเต็ม
ฮะ เดี๋ยวปิดคลิปได้แล้วนายตายแล้วก็มาเกิดมาปิดคลิปที่ห้องเกิด
อ่ะ ได้ reset เลยดีกว่า
อย่า reset สิ
อ่ะ
reset แล้วเหรอ
ปิดคลิปแล้ว
โอเค
อ่า
เราได้ชุดใหม่แล้วเนี่ย
แบบแบบ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนดีกว่าบ๊ายบาย
จ้า